ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ชาดาหึ่มมีขบวนการล้มเจ้าคิดไม่ดีต่อประเทศเตือนสติเยาวชนต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับชาดารัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเนี่ยเปิดสัมมนาพัฒนาบุคลากรนะครับอบจ.ส่วนจังหวัดนะครับภาคกลางเผยมีขบวนการล้มเจ้านะครับเตือนสติเยาวชนอย่าหลงเชื่อนะครับแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับคำ สตินะครับเตือนสติประชาชนนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีครับที่ออกมาเตือนสติประชาชนแต่ผมก็อยากจะเตือนสตินะครับคุณชาดาด้วยนะครับว่าคุณชาดาเนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วยนะครับการแสดงออกในสภาเนี่ยนะครับความรู้สึกของประชาชนอย่างผมนะอันนี้บอกว่าความรู้สึกของประชาชนอย่างผมที่มองดูเนี่ยเหมือนพวกอันธพาลนะครับ เหมือนพวกอันธพาลที่เข้าไปอยู่ในสภานะครับไม่ควบคุมอารมณ์ไม่ควบคุมสตินะครับไม่ควบคุมอารมณ์ไม่ควบคุมสติไม่ได้แยกแยะหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับใช้เสียงดังนะครับเอะอะโวยวายนะครับโอ้โหยืนกันเป็นบอยแบนด์นะครับทำท่าเหมือนกับนักเลงอันธพาลอันนี้คือความรู้สึกของประชาชนจากที่มองไปนะครับไม่ได้กล่าวหานะครับว่าคุณเป็นอันธพาลไม่ได้กล่าวหาว่าคุณเป็นนักเลงไม่ได้กล่าวหาว่าคุณเป็นเจ้าพ่อแต่กำลังจะบอกว่าความรู้สึกที่ประชาชนอย่างผมดูเข้าไปในสภาเนี่ยว่าวันนี้นะครับการกระทำของคุณชาดาเองนะครับเหมือนกับเป็นการกระทำของพวกอันธพาลไม่มีสตินะครับใช้อารมณ์นะครับ อย่างเดียวเลยนะครับไม่ดูกฎไม่ดูระเบียบไม่ดูอะไรเลยแทนที่วันนี้จะโต้เถียงกันด้วยสตินะครับมองกันด้วยปัญหาและถามว่ามีขบวนการล้มเจ้าช่วยบอกหน่อยสิครับว่าไอ้ขบวนการล้มเจ้าน่ะใครครับอย่ากล่าวหาลอยๆครับอย่าพูดลอยๆผมก็พูดได้ครับว่าคนที่เป็นขบวนการล้มเจ้าคือคนที่นะครับเอาสถาบันมาอ้างบอกว่าปกป้องสถาบันว่ารักสถาบันแล้วไปเที่ยวไล่ทำร้ายคนอื่นไปใช้ความรุนแรงอันนี้คือขบวนการล้มเจ้า แน่นอนครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าวันนี้รักสถาบันจริงปกป้องสถาบันจริงจะเอาสถาบันไปอ้างเพื่อไปทำผิดกฎหมายทำไมแสดงว่าขบวนการนี้คือขบวนการล้มเจ้าอย่างชัดเจนเพราะต้องการนะครับทำให้นะครับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับสถาบันเจ้าเนี่ยเสื่อมเสีย นะครับตัวเอง นะครับไปใช้ความรุนแรงไปก่อความรุนแรงไปก่อความไม่สงบเองแล้วอ้างว่านะครับรักสถาบันปกป้องสถาบันนี่ใช่ขบวนการล้มเจ้าหรือเปล่าครับ ถูกพูดถูกครับคุณชาดาพูดถูกเลยว่าเป็นขบวนการล้มเจ้าแต่ความรู้สึกของประชาชนว่าขบวนการล้มเจ้าคือขบวนการนี้ครับ ขบวนการนี้คือขบวนการล้มเจ้าขบวนการที่นะครับเอาสถาบันไปอ้างนะครับเพื่อก่อความรุนแรงนะครับเพื่อไปไล่ทำร้ายคนอื่นเพื่อไปก่อความไม่สงบนะครับเพื่อไปปะทะกับคนกลุ่มอื่นนี่แหละครับคือขบวนการล้มเจ้าครับ เพราะถ้าคนเหล่านี้นะครับ รักสถาบันจริงปกป้องสถาบันจริงต้องเทิดทูนสถาบันเอาไว้สูงสุดและไม่เอาสถาบันมาอ้าง แต่วันนี้ขบวนการล้มเจ้าคือพวกที่เอาสถาบันมาอ้างทำให้สถาบันนะครับ อยู่ท่ามกลางความขัดแย้งใช่หรือเปล่าครับคุณชาดาและอย่างที่บอกนะครับเตือนสติให้ประชาชน คิดวิเคราะห์แยกแยะผมคิดว่าประชาชนนะครับที่เป็นเยาวชนเนี่ยเขาคิดวิเคราะห์แยกแยะได้ฝ่าผู้ใหญ่บางคนที่หัวดำหัวงอกอีกครับเพราะอะไรครับเพราะเขาสามารถควบคุมอารมณ์ได้บังคับอารมณ์ได้นะครับ สามารถที่จะพูดกันด้วยเหตุผลได้แต่ผู้ใหญ่บางคนนะครับระงับอารมณ์ไม่ได้ครับทำตัวเหมือนกับอันธพาลเลยครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ผมเข้าใจครับอย่าบอกว่าเฮ้ยคนที่ไม่ได้คิดเหมือนตัวเองคุณที่ไม่ได้คิดเหมือนคุณเนี่ยคือคนที่กำลังจะล้มเจ้าเป็นขบวนการล้มเจ้านะครับคนที่จะรักสถาบันต้องคิดเหมือนตัวเองต้องทำเหมือนตัวเองแบบนั้นเหรอครับ วันนี้นะครับถ้าคุณนะครับเป็นสสเป็นผู้ช่วยคุณต้องเคารพนะครับความคิดของประชาชนทุกคน เมื่อประชาชนเขาคิด นะครับและสิทธิสิ่งที่เขาทำมันผิดกฎหมายคุณก็ว่ากันไปตามกฎหมายไม่ใช่วันนี้ บอกว่าเฮ้ยใครรับไม่ได้ไล่เขาไปอยู่ประเทศอื่นด่าเขาว่าเป็นพวกหนักแผ่นดิน อันนี้ใช่เหรอครับผมถามหน่อยครับก่อนที่คุณจะไปเตือนสติประชาชนรบกวนเตือนสติตัวเองนะครับให้ตั้งสติ ให้ได้ก่อนดีกว่าไหมครับ อันนี้ผมพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งจากที่มองนะครับไม่ได้กล่าวหาไม่ได้โจมตีแต่จากที่มองเห็นนะครับในการประชุมสภาที่ผ่านมาชาดาหึ่มมีขบวนการล้มเจ้านะครับคิดไม่ดีต่อประเทศชาติเตือนสติเยาวชนต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะชาดารัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเนี่ยเปิดสัมมนา พัฒนาบุคลากรนะครับอบจ.ส่วนจังหวัดภาคกลางเผยมีขบวนการล้มเจ้าเตือนสติเยาวชนอย่าหลงเชื่อ เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 67 ที่โรงแรมเดอะรีเจนต์ชะอำบีชรีสอร์ท อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเดินทางมาเปิดโครงการอบรมสัมมนาเพื่อการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร องค์การบริหารนะครับส่วนจังหวัดภาคกลางประจำปี 2567 โดยมีนะครับพลตำรวจโทคำรงวิทย์ทูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคกลางพร้อมด้วยนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกจังหวัดเข้าร่วมงานเพื่อพัฒนาบุคลากรในองค์กรให้เกิดความรู้ใหม่ๆซึ่งจำเป็นจะต้องได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มพูนความรู้ทักษะและสมรรถนะด้านต่างๆเพื่อให้การปฏิบัติงานมีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์และนโยบายสามารถให้บริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์สูงสุดนายชาดาเปิดเผยว่าจากกรณีที่ตนนะครับถูกพาดพิงถึงสภาที่ผ่านมาซึ่งตนคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กระทบจิตใจคนไทยทั้งประเทศสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยทั้งประเทศซึ่งตนเชื่อว่ามีขบวนการที่คิดไม่ดีต่อประเทศไทยทำให้ประเทศ ถ้าไม่เข้มแข็งก็อยู่ไม่ได้ตนเชื่อว่าต้องมีขบวนการที่เข้ามาครอบงำประเทศไทยจากต่างประเทศนอกจากต่างชาติจะเข้ามาครอบงำประเทศไทยยังมาปลุกปั่นเด็กและเยาวชนและนะครับคนที่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับของไทยอย่างภาพที่เห็นพร้อมฝากถึงเด็กๆและเยาวชนคนไทยต้องคิดวิเคราะห์สติอย่าไปเชื่อคำพูดดูตัวอย่างในสภาพูดดีมากแต่การกระทำไปอีกอย่างหนึ่งนะครับจะบอกว่าการกระทำนะครับของตัวเองที่ในสภาเนี่ยเป็นการกระทำที่นะครับประชาชนเยาวชนต้องกระทำแบบนั้นแหละครับต้องทำตามแบบนั้นแหละครับและอีกอย่างนะครับวันนี้นะครับคุณเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยถ้าคุณบอกว่านะครับมีการครอบงำนะครับจากต่างชาตินะครับนอกจากต่างชาตินะครับจะเข้ามาครอบงำในไทยถ้าคุณเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยทำไมไม่จัดการล่ะครับทำไมปล่อยล่ะครับหรือว่าคุณคิดไปเองว่ามันมีแต่จริงๆแล้วมันไม่มีเพราะคุณต้องการที่จะโยนความผิดให้กับคนอื่นว่าเนี่ยมีขบวนการอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่ไม่มีหลักฐานไม่มีข้อมูลวันนี้คุณเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยถ้าคุณมีหลักฐานคุณมีข้อมูลจัดการสิครับผมอยากเห็นว่าใครที่อยู่เบื้องหลังใครที่ไม่เข้ามาครอบงำประเทศไทยได้นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับผมบอกเลยว่ามีขบวนการล้มเจ้าสำหรับผมเนี่ยและผมเห็นการกระทำอย่างชัดเจนนั่นก็คือไอ้พวกที่เอาสถาบันไปอ้าง ว่ารักสถาบันว่าอยากปกป้องสถาบันแต่นะครับไปใช้ความรุนแรงไปก่อความรุนแรงไปก่อเหตุแล้วอ้างว่าที่ตัวเองทำแบบนี้เพราะรักสถาบันและต้องการปกป้องสถาบันคนเหล่านี้ไม่ได้รักสถาบันแต่กำลังจะทำลายสถาบันเสียมากกว่าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็อยากจะบอกว่าพูดดีแต่การกระทำในอีกอย่างหนึ่งการกระทำนั้นในอีกอย่างหนึ่งอ่ะเพราะการกระทำมันไม่ตรงใจคุณหรือเปล่า ถูกต้องหรือเปล่าครับ คุณก็เลยบอกว่าเขาน่ะพูดดีแต่การกระทำดีแต่คุณบอกเฮ้ยคุณเป็นคนโผงผางคุณเป็นคนไอ้นี่ผมถามว่า คุณอยากให้เยาวชนเป็นเหมือนคุณเหรอครับ อยากให้ประชาชนทำเหมือนคุณเหรอครับ ใช้เสียงดัง อารมณ์ใจนะครับโอ้โหยืนกันเป็นเหมือนกับพวกอันธพาลคุณอยากให้ประชาชนทำแบบนั้นเหรอครับกับวันนี้ประชาชนพูดกันดีๆคุยกันดีๆนะโต้กันดีๆผมถามประชาชนครับ อยากเห็นแบบไหนครับอยากเห็นสสในสภาเนี่ยพูดคุยกันแบบดีๆโต้กันแบบดีๆหรืออยากเห็นนะครับ ใช้วิธีแบบเหมือนกับพวกอันธพาลเขาใช้กัน โอ้โหยืนกันมา เตรียมจะลุยเลยเตรียมจะบุกเลยแบบนั้นเหรอครับถามหน่อยนะครับ เข้าใจครับ ว่าคุณน่ะรักประเทศชาตินะครับรักสถาบันอยากจะเอาสถาบันมาปกป้องตัวเองหรือเปล่าผมถามหน่อย วันนี้การที่รักสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย การแสดงออกไม่จำเป็นต้องเหมือนกันถูกต้องไหมหรือเปล่าครับ แต่การแสดงออกที่ดีก็คืออย่าดึงเอาสถาบันมาอยู่ตรงกลางระหว่างความขัดแย้ง นะคุณอยากให้คนที่ออกมาก่อเหตุก่อความรุนแรงเนี่ย นะ เพราะคุณชอบความรุนแรงหรือเปล่า คุณเลยสนับสนุนคนพวกนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมอยากจะถามแต่ถามว่าวันนี้นะคนที่เอาสถาบันมาอ้าง ว่ารักสถาบันปกป้องสถาบันแล้วไปก่อความรุนแรงไปก่อเหตุไปทำสร้างสถานการณ์อะไรต่างๆอันเนี้ย คุณต้องรีบจัดการและคุณเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยถ้าคุณบอกว่านะครับ คุณเชื่อว่ามีขบวนการเชื่อได้เชื่อ นะครับเชื่อครับ แต่มีหลักฐานหรือเปล่าถ้าไม่มีหลักฐานคุณเป็นถึงรัฐมนตรีช่วยแล้วคุณออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ เท่ากับคุณพูดลอยๆ คุณไม่มีหลักฐานอะไร คุณอยากจะพูดอะไรก็ได้นะครับเพราะคุณเป็นรัฐมนตรีช่วยคุณอยากจะเชื่ออะไรก็ได้นะครับงั้นผมก็เชื่อได้หรือเปล่า ว่าคุณเป็นพวกล้มเจ้าผมก็เชื่อได้ถูกต้องไหมนะแต่ผมไม่มีหลักฐานไง ผมในฐานะประชาชนผมยังไปพูดแบบนั้นไม่ได้เลยแต่วันนี้คุณกลับมาพูดแบบนี้ทั้งที่คุณเป็นรัฐมนตรีช่วยแท้ๆเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากจะเตือนสติประชาชนนะครับเตือนสติเยาวชนให้พูดคุยกันดีๆพูดคุยกันด้วยเหตุผลตัวคุณเองเนี่ย ทำตัวให้ดีๆเวลาที่ออกมาขนาดในสภาคุณยังกลางขนาดนั้น นะคุณยังทำตัวเหมือนอันธพาลความรู้สึกของประชาชนนะความรู้สึกของผมเนี่ย รู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำน่ะเหมือนพวกอันธพาลแต่คุณเป็นหรือเปล่าผมไม่รู้นะคุณเป็นเจ้าพ่อหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ขณะที่คุณทำมาความรู้สึกของผมเป็นแบบนี้ว่าคุณน่ะทำตัวเหมือนพวกอันธพาล ไม่ได้ใช้เหตุและผลคุยกันไม่ได้คุยกันแบบดีๆ ใช้แต่อารมณ์ คุณอยากให้เป็นแบบนั้นแหละครับอยากให้ประชาชนเป็นแบบนั้นเลยใช้อารมณ์ใส่กันอย่างนี้นะครับ ใช้ความรุนแรงใส่กันแหละครับฝากไว้ด้วยนะครับคุณชาดาในฐานะที่คุณเป็นรัฐมนตรีช่วย มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ